ต่อนะครับนะมาพระดีเกจิดังแห่งเมือง นะเมืองโคราชนะครับนครราชสีมาหลวงปู่สุขยโสธโร พระครูสุวัฒน์สังฆกิจ วัดแสนสุขสันติธรรม อยู่ที่หนองบุญนาค นครราชสีมานะครับหลวงปู่สุขเนี่ยท่านเป็นศิษย์ รุ่นสุดท้ายสืบสายธรรมหลวงปู่รอด พรหมสโล หรือหลวงพ่อพรหมสอนนะครับนะอดีตเกจิดังแห่งวัดบ้านไผ่อยู่ที่โนนสูงจังหวัดนครราชสีมาที่ชาวโคราชให้ความเลื่อมใสศรัทธานะครับ นอกจากนี้เนี่ยท่านยังเรียนวิชาอาคมแล้วก็วิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่อุ่น นะอดีตเกจิดังวัดบ้านเกรียมอยู่ที่โนนสูงซึ่งเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะครับนี่คือนะหลวงปู่ นะหลวงปู่สุขนะหลวงปู่สุขนะครับ นะหลวงปู่สุขเนี่ย นะลูกศิษย์หลายหลายท่านศรัทธานะครับแล้วก็เวลาที่เราถามอะไร ในออนไลน์ปุ๊บจะมีคนเข้ามาตอบกันเยอะเหมือนกันนะฮะหลวงปู่สุของค์นี้นะครับ